สวัสดีครับ ลุงศักดิ์ ชาแนล โอ้ จ้างเขาเจ้าตัดอ้อยพันธุ์เนาะ กะแล้วแล้ว ตัดอ้อยพันธุ์นะพี่น้อง มื้อนี้สิขยายปลูกอีกจัก 2 ไร่อยู่ ก็งามอยู่พี่อ้อย อ้อยก็งามงาม แต่ว่าหม่องทางใต้พุ้น เดี๋ยวอยู่ไกลๆ นี่บ่งาม ก็เลยสิโละปลูกใหม่ประมาณ 2 ไร่เนาะ นี่ให้เพิ่นตัดพันธุ์ให้ 200 กว่ามัด 2 ไร่ ไร่ละ 100 ได้บ่ล่ะพี่น้อง ฮะ ประมาณไร่ละ 100 เนาะ จัก 200 กว่ามัดนี่ล่ะไปเผื่อไว้ อ้อยก็งามงามจ้ะพี่น้องแถวนี้ อันนี้ก็อ้อยตอ 2 เนาะ อ้อยตอที่ 2 ไปนับอ้อยก่อนพี่น้องบัดนี้ พนักงานเพิ่นก็เลิกแล้วล่ะ ไปนับอ้อยก่อน นับแล้วก็สิกองไว้ กองไว้ กองไว้เนาะ อ้อยตรงดีดี บ่มีอ้อยคดอ้อยโง่พี่น้อง ตรงดี มีหลายพันธุ์ มีทั้งเค มีทั้งขอนแก่นเนาะ ไปเบิ่งพี่น้องบัดนี้ นับให้เขาเจ้ากัน นับในใจเนาะ โอ้ อันนี้คือล้มลงมาหน่อยเนาะ ได้ 170 มัดพอดีพี่น้อง 170 มัด ก็ตัดอีกประมาณ 30 กว่ามัดนี่ล่ะ ตัดอีก 30 กว่ามัด เอามากองไว้ กองไว้ก็เพื่อว่าให้เพิ่นไถก่อน จะได้จูดทางพุ้นละพี่น้อง เดิ่นนี่ล่ะ เดิ่นที่ตัดออก ประมาณ 2 ไร่เนาะ 2 ไร่ สิได้ตัด สิได้กอออกแล้วก็ให้เพิ่นไถให้เนาะ แล้วก็สิได้จุดก่อนล่ะ ให้เพิ่นไถให้ ไถได้แล้วก็ โอ้ อิหยังเนาะ แมงมุม แมงมุม อุ้ย ให้เพิ่นไถให้ แล้วก็ยังสิได้ปลูก ก็เลยเอาพันธุ์มันมากองไว้ก่อนเนาะ ตัวสิแล้วภารกิจ เอามากองไว้ เป็นกอง เป็นกองไว้สิล่ะพี่น้อง แล้วก็สิเอาใบอ้อยนี่ละปกไว้ คลุมไว้เนาะ เอามากองไว้ก่อน เดี๋ยวไปกองอ้อยอีกก่อนพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวย่างไปกองทางพุ้นก่อนเนาะ โอ้ ทางฝั่งทางพุ้น โอ้ ตะเว็นก็ใกล้ตกดินแล้วพี่น้อง ค่ำแน่แล้วล่ะ เดี๋ยวกองอ้อยอีกจักหน่อยก่อน กองไว้ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นแดด แดดจัด เดี๋ยว บ่ไหวพี่น้องบ่ไหว สองมัดบ่ได้หนักแฮง เดี๋ยวละมัด สองมัดเปียกบ่ขึ้นเลยหนัก ใส่เงา โอ้มันคือมัดง่ายแท้ ใส่12ลำนี่พี่น้อง ตั้งแต่หลายก็นี่แบกมาขึ้น 12ลำ กองไว้พี่น้อง ย่านมันแดด คันลำมันตากแดดแล้วมันเกิดบ่ค่อยดี มันแห้งเว้ย กองไว้ กองไว้ แล้วก็เอาใบอ้อยมาปกไว้ กบไว้ โอ้ มัดนี่คือลักมัดไงฮะ ต้นยาว ต้นไง โอ้ แบกกินเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ชีวิตชาวสวนเฮาเนาะ ชาวสวนอ้อย สวนมัน ก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย สู้ๆ กันไปเนาะ สู้ๆ กันไปตั๊ว เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ชีวิตนี้เลือกเกิดไม่ได้ ก็ต้องทำทุกอย่าง เมื่อยก็ต้องสู้ต้องทน ก็จ้างอยู่ดอกพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่จ้าง จ้างตัด จ้างตัด จ้างขึ้น แต่ว่าอันนี้พันธุ์เนาะ กะบ่มีคนเฮ็ดซอย เจ้าของกะมาเฮ็ดเอง มากองไว้จั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้อง กองไว้เนาะ ไอ้แงะไว้จั่งซี้ล่ะ กองแล้วแล้วก็สิเอาใบอ้อยมากบเนาะ ใบอ้อยนี่ล่ะมากบเลย เดี๋ยวเอาคาดกวาด คาดกวาดใบอ้อย คันมันแห้งพี่น้องเอ้ย คันบ่กองไว้มันก็แห้ง ก็สิได้ปลูกเนาะ ก็รถจะมาไถ มาเวียน มาเวียนแล้วก็มาจุด ก็ใช้เวลาหลายมื้ออยู่เนาะ ก็เลยมากองไว้ก่อน กองไว้แบบนี้แหละ โอ้ ไม้ไก่สั้นก็บ่มี บ่ได้เอามานำ เปล่า มันตากแดด อ้อยตากแดดโพด ก็ใบอ้อยสิล่ะครับพี่น้อง ปกไว้เลย ปกไว้ กันแดดเนาะ กันแดดเผาไหม้อ้อยเฮา เดี๋ยวตาอ้อยเฮาสิบอด เกิดบ่ดี ตาอ้อยบอดเกิดบ่ดี เอาใบอ้อยปกไว้สิพี่น้อง ตาอ้อยบอด ตาอ้อยแห้ง เกิดบ่ดี เสียเวลาเฮา มาไถปลูกเสียเมื่อย จ้างรถปลูก ไร่ละ 800 พี่น้อง เพิ่นปลูกทางนี้เด้อ ทางบ้านลุงศักดิ์ ปลูก จ้างรถปลูกไร่ละ 800 เอาใบอ้อยน่ะกบไปพี่น้อง เรียบร้อย คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ลุงศักดิ์แชนแนลนี่เด้อ ช่องน้อยๆ อยู่ดอก ช่องบ่ใหญ่เติบโตเท่าเพิ่นดอก กำลังสิสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ กำลังปลูกอ้อย <laughs> กำลังปลูกอ้อยสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ โปรด จั่งใดล่ะ ช่องเฮาก็ยังน้อยๆ อยู่ ค่อยเฮ็ดไปเนาะ ผู้น้องใหม่ไฟแรงก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะ ช่องใหญ่ๆ เพิ่นก็เอ็นดูอยู่ เพิ่นก็เมตตาลุงศักดิ์อยู่ เพิ่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อยู่ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องบ้านเฮาที่คอยสนับสนุนลุงศักดิ์อยู่ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยวตอนปลูกตอนไปขายแล้วก็สิมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ